สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังเคยไหมครับ แบบว่านั่งในที่ประชุม แล้วรวบรวมความกล้าอยู่นานเลย กว่าจะเสนอไอเดียที่มันแตกต่างออกไป เพราะเราเชื่อมากๆอะครับว่านี่แหละดีที่สุดแล้ว แต่ปรากฏว่าฟุบถูกปัดตกไปเลย หรือบางทีก็เงียบเหมือนเราไม่ได้พูดอะไรออกไป บรรยากาศมันจะแบบเงียบกริบ แล้วความรู้สึกที่ตามมาคือ เหนื่อย สับสน บางทีก็รู้สึกโดดเดี่ยวมากๆเลย
อืม เข้าใจเลยค่ะ ความรู้สึกแบบนั้น
ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันฉันเลย ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ความรู้สึกแบบนี้จริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย แล้วก็บ่อยครั้งนะครับ มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่ามีบางอย่างไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ในสถานการณ์นั้นหรือในทีมของเราเอง ซึ่งมันอาจจะกำลังกัดกินพลังใจเราอยู่เงียบๆก็ได้นะครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยเจาะลึกแนวคิดดีๆ จากบทความหนึ่งครับ ชื่อ Beyond Niceness: Leadership Lessons for True Authenticity หรือถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณว่า ก้าวข้ามความแสนดีสู่บทเรียนเพื่อความเป็นผู้นำที่แท้จริง เราจะมาดู 5 บทเรียนสำคัญที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องการเป็นคนดีไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็น่าจะช่วยให้ใครก็ตามที่กำลังรู้สึกเหนื่อยๆล้าๆ หมดแรงจากการพยายามรับมือกับความคาดหวัง หรือความขัดแย้งต่างๆ ได้เจอวิธีนำทางสถานการณ์พวกนี้ แบบที่มันซื่อตรงกับตัวเองมากขึ้น แล้วก็ไม่หมดไฟไปซะก่อน
ใช่ค่ะ คือประเด็นสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ บทเรียนพวกนี้มาจากมุมมองของนักจิตวิทยาองค์กรเลย ซึ่งมันอาจจะมาท้าทายความคิดเดิม ๆ ของเรา เกี่ยวกับเรื่องความเป็นผู้นำเอ่ย ความปลอดภัยทางใจ หรือว่าการเป็นตัวของตัวเองในที่ทำงาน แต่ว่ามันน่าสนใจมากนะคะ เพราะมันชี้ให้เห็นถึงทางออก จากความเหนื่อยล้า ที่เราอาจจะกำลังเจออยู่ก็ได้ ด้วยการกลับมาซื่อสัตย์กับตัวเองให้มากขึ้นนี่แหละค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าที่บทเรียนแรก กับดักของความแสนดี หรือที่เขาเรียกว่า niceness cage คือหลายครั้งเราก็เชื่อว่าบรรยากาศที่ดีมันต้องแบบทุกคนดูเป็นมิตรกันไปหมด เห็นด้วยยิ้มยิ้มให้กัน แต่การพยายามรักษาภาพ nice แบบนี้ตลอดเวลานี่สิครับ มันกลายเป็นกับดักไปซะงั้น
ใช่เลยค่ะผังคำว่า niceness cage หรือกรงแห่งความ nice นี่มันทรงพลังมากเลยนะ มันไม่ใช่แค่บรรยากาศอึดอัดธรรมดานะคะ แต่มันคือกรงจริง ๆ ที่ขังความคิดดีๆ ขังความจริงที่จำเป็นเอาไว้ ถามว่าเพราะอะไร ก็เพราะการพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งเลยค่ะ ที่เรียกว่า conflict avoidance นะคะ เพื่อให้ทุกอย่างมันดูดี ดู nice ดูราบรื่นไปหมด แต่มันกลับไปทำลายสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ก็คือความปลอดภัยทางใจหรือ psychological safety อย่างร้ายแรงเลย วัฒนธรรมที่เน้นแต่ความราบรื่นผิวเผินแบบเนี้ยมันจะทำให้คนไม่กล้าพูดความจริง ที่อาจจะแบบแทงใจดำใคร หรือทำให้ใครไม่ได้สบายใจ แต่ความจริงนั้นน่ะมันจำเป็นไงคะ
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันเหมือนกับบรรยากาศมันดูดีดีนะ แต่เปลือกนอก แต่ข้างในจริง ๆ คือไม่มีใครกล้าพูดอะไรที่มันสำคัญจริง ๆ ออกมาเลยใช่ไหมครับ เพราะกลัว กลัวเสียบรรยากาศ กลัวดูไม่ดีอะไรแบบนี้
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ผลก็คือ คนเก่งๆ หรือคนที่มีไอเดียดีๆ ก็จะเรียนรู้ที่จะเงียบ เก็บความคิดไว้กับตัว ซ่อนตัวตนที่แท้จริงไปเลย เพื่อเลี่ยงการปะทะ ซึ่งระยะยาวนะคะ ไม่ใช่แค่ทำให้การตัดสินใจมันแย่ลงนะ แต่มันฆ่านวัตกรรมไปเลย แล้วก็ทำให้ทีมหรือความสัมพันธ์นั้นๆ มันหยุดนิ่งอยู่กับที่เลยค่ะ
พอติดอยู่ในกรงแห่งความ nice แบบนี้ มันก็เหมือนถูกบีบเลยนะครับ ให้เราต้องสวมหน้ากากเข้าไปอีก แสดงพฤติกรรมที่บทความเรียกว่า surface acting หรือการแสดงออกแบบผิวเผิน คือต้องฝืนยิ้ม ฝืนทำเป็นโอเค ทั้งที่ข้างในอาจจะแบบ โหค้านสุดๆ หรือรู้สึกแย่มากๆเลย ซึ่งการต้องทำแบบนี้ซ้ำๆนี่เองใช่ไหมครับ ที่เป็นตัวสูบพลังงานชั้นดีเลยทำให้รู้สึกเหนื่อยล้า หมดไฟ
ตรงประเด็นที่สุดเลยค่ะ การ surface acting เนี่ยแหละ ตัวการหลักของความเหนื่อยล้าทางอารมณ์เลย แล้วทางรอดที่ยั่งยืนกว่านะคะ ไม่ใช่การพยายามแสดงให้เนียนขึ้นนะ แต่คือการปรับจากข้างในที่เรียกว่า deep acting ซึ่งมันไม่ใช่การแสดงละครหลอกตัวเองนะคะ ไม่ใช่เลย แต่มันคือการพยายามปรับเปลี่ยนมุมมองและความรู้สึกจากภายในของเราจริง ๆ ให้สิ่งที่เราแสดงออกมันสอดคล้องกับข้างในมากขึ้น แล้วก็เป็นธรรมชาติมากขึ้น
การปรับมุมมองข้างในหมายถึงยังไงนะครับ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ อย่างเช่น สมมุติว่าเราเจอคนเห็นต่างมากๆเลย แทนที่เราจะฝืนยิ้ม แต่ข้างในนี้เดือดปุดๆเลยนะ อันนั้นคือ surface acting ที่โคตรเหนื่อยเลยค่ะ เราลองใช้ deep acting คือตั้งหลักข้างในใหม่ ลองมองว่า เออ ความเห็นต่างนี้มันเป็นโอกาสให้เราได้ขัดเกลาความคิดเราให้คมขึ้นนะ หรือ เอ๊ะ เขามองจากมุมไหนทำไมถึงคิดแบบนั้น แบบเนี้ยค่ะ พอเราปรับมุมมองเป็นความสงสัยใคร่รู้ หรือความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาไอเดียร่วมกันจริง ๆ นะคะ เราก็จะสามารถเข้าไปคุยกับเขาด้วยพลังงานที่ต่างออกไป เป็นความตั้งใจจริง แทนที่จะเป็นความขุ่นมัวที่ต้องคอยเก็บกดไว้ ซึ่งแบบหลังเนี่ยมันเหนื่อยน้อยกว่ากันเยอะเลยค่ะ ในระยะยาวอ้อแล้วก็มีจุดสำคัญมากๆนะคะ ต้องย้ำเลยว่า การเป็นคนจริงหรือ authentic ที่เราพูดถึงกันเนี่ย ไม่ได้แปลว่าต้องก้าวร้าวหรือหยาบคายนะคะ ไม่ใช่เลย สิ่งที่ตรงข้ามกับความ nice แบบผิวเผิน ไม่ใช่ความก้าวร้าวค่ะ แต่คือการเป็นคนจริง real ตรงไปตรงมา direct แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อความจริง honest to the truth แม้ว่าบางครั้งมันอาจจะสร้างแรงเสียดทานขึ้นมาบ้างก็ตาม ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องใช้ความกล้าหาญทางใจพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ
ครับ การเลือกที่จะจริงแทนที่จะแสร้ง นี่มันต้องใช้พลังใจจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะเมื่ออาจจะต้องเจอแรงต้าน หรือความไม่เข้าใจ และสมมุติว่าถ้าเราพยายามจริงใจ พยายามใช้ deep acting แล้ว แต่ก็ยังถูกเมิน หรือถูกปัดตกอยู่ดีแหละครับไอ้ความรู้สึกหงุดหงิดหรือไม่พอใจที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย เราจะจัดการกับมันยังไงดีครับ เพราะส่วนใหญ่เราก็มักจะถูกสอนให้กดมันไว้ใช่ไหมครับ
คำถามดีมากเลยค่ะ เพราะนี่คือบทเรียนที่ 3 เลย ความโกรธหรือความหงุดหงิดเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่จุดอ่อนนะคะ แต่มันเป็นเชื้อเพลิงของความกล้า แสดงออกหรือ assertiveness ได้เลยค่ะ ในมุมมองทางจิตวิทยานะคะ อารมณ์พวกนี้คือแหล่งพลังงานที่ทรงพลังมากๆเลย ถ้าเราเรียนรู้ที่จะใช้มันอย่างถูกวิธี
ใช้ความโกรธเป็นเชื้อเพลิง ฟังดูน่าสนใจนะครับ แต่ก็แอบแอบน่ากลัวนิด ๆ เหมือนกัน กลัวจะกลายเป็นระเบิดอารมณ์ไป
เข้าใจได้เลยค่ะ แต่ลองมองแบบนี้นะคะ พลังงานที่มันพุ่งขึ้นมาพร้อมความคิดว่า เฮ้ย กล้าดียังไง มาพูดแทรกตอนฉันกำลังอธิบายอะไรแบบเนี้ยแทนที่เราจะเก็บกดมันไว้จนอึดอัด หรือระเบิดใส่เขาไปเลย เราสามารถขัดเกลาพลังงานนั้น ให้กลายเป็นคำพูดที่หนักแน่น แต่ยังคงสุภาพได้ เช่นอาจจะพูดว่า เดี๋ยวก่อนนะคะ ขออนุญาตพูดประเด็นของฉันผมให้จบก่อนนะคะ เห็นไหมคะว่า ความรู้สึกไม่พอใจตรงเนี้ยไม่ได้ถูกใช้เพื่อทำร้ายใครเลย แต่ถูกใช้เพื่อปกป้องพื้นที่ และสิทธิ์ในการแสดงความเห็นของเราอย่างเหมาะสม อยากชวนให้ลองฝึกมองความหงุดหงิดหรือความไม่พอใจไม่ใช่ในฐานะอารมณ์แย่ๆ ที่ต้องรีบกำจัดทิ้งนะคะ แต่ให้มองมันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยค่ะ มันกำลังบอกเราว่า มีบางอย่างที่สำคัญสำหรับเรากำลังถูกละเมิด หรือต้องการการปกป้อง อาจจะเป็นคุณค่าที่เรายึดถือ ขอบเขตส่วนตัว หรือสิทธิ์ของเราเอง การเปลี่ยนมุมมองแบบนี้จะช่วยให้เรารู้สึกมีพลังอำนาจหรือ empowered มากขึ้น แทนที่จะรู้สึกผิด หรือรู้สึกแย่กับตัวเองที่มีอารมณ์เหล่านี้ค่ะ
โอ้โห เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่ให้พลังจริง ๆ ครับ จากที่เคยรู้สึกเป็นเหยื่อของอารมณ์ กลายมาเป็นผู้ใช้อารมณ์เป็นเครื่องมือแทน แต่ทีนี้พอเราจะ assertive หรือปกป้องสิทธิ์ตัวเองแบบนั้น มันก็อาจจะมีความกังวลตามมาอีกว่า แล้วคนอื่นจะรู้สึกยังไง กลัวเขาเสียใจ กลัวเขาไม่พอใจ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นอีกสาเหตุหลัก ๆ เลยหรือเปล่าครับ ที่ทำให้หลายคนหมดแรงไปกับการพยายามดูแลความรู้สึกคนอื่น
ใช่เลยค่ะ นั่นนำมาสู่บทเรียนที่ 4 ซึ่งสำคัญมากมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่รู้สึกเหมือนกำลังแบกโลก หรือแบกความรู้สึกคนอื่นไว้ตลอดเวลา คือบทเรียนที่ว่า เราไม่ได้รับผิดชอบความรู้สึกของทุกคน We are not responsible for everyone's feelings ในบทความชี้ชัดเลยค่ะว่า การแบกรับความรับผิดชอบต่ออารมณ์คนอื่นมากเกินไป Over responsibility หรือไอ้รูปแบบที่เรียกว่าเพื่อเธอเสมอไม่เคยเพื่อฉันเลย always you never me เนี่ย นี่คือตัวขับเคลื่อนหลักเลยนะคะ ที่ทำให้คนดีๆ คนเก่งๆ หลายคน หมดแรง หมดใจ จนต้องถอยออกไปจากสถานการณ์นั้นๆ เลย
โอ้ฟังแล้วสะท้อนใจเลยครับ เหมือนเป็นกับดักของคนที่เป็นห่วงเป็นใยคนอื่นมากๆเลยนะครับ แล้วเราจะสร้างสมดุลตรงนี้ได้ยังไงครับ ระหว่างการเป็นคนจริงใจตรงไปตรงมา กับการไม่ไปทำร้ายความรู้สึกคนอื่นจนเกินไป
หัวใจสำคัญนะคะอยู่ที่การฝึกสร้างขอบเขตหรือ setting boundaries ให้กับตัวเองค่ะ เราต้องฝึกเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าหน้าที่ของเราคือการสื่อสารความจริง หรือความคิดเห็นของเราออกไปอย่างซื่อสัตย์และด้วยความเคารพนะ ส่วนปฏิกิริยาทางอารมณ์ หรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นในตัวผู้รับสารนะคะ อันนั้นเป็นความรับผิดชอบของเขาเองไม่ใช่ของเราทั้งหมด การที่ใครบางคนอาจจะรู้สึกไม่สบายใจ ไม่พอใจหรือเสียใจกับความเห็นที่ตรงไปตรงมาของเรา ที่เราสื่อสารอย่างให้เกียรติแล้วนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นคนเข้าไปแค่แก้ไขหรือเยียวยาความรู้สึกนั้นให้เขาทุกครั้งเสมอไป การที่เราจะทำแบบนี้ได้ มันต้องอาศัยการฝึกฝนที่จะกลับมาเช็คความต้องการของตัวเองบ่อยๆ ค่ะ ลองถามตัวเองในสถานการณ์นั้นๆว่า ฉันต้องการอะไร What do I need? แล้วก็กล้าที่จะทำเพื่อตอบสนองความต้องการนั้นของตัวเองบ้าง
การถามตัวเองว่าฉันต้องการอะไร แล้วกล้าทำเพื่อตัวเองบ้างฟังดูเหมือนจะเห็นแก่ตัวนิดๆไหมครับสำหรับบางคนที่อาจจะเคยชินกับการดูแลคนอื่นก่อนเสมอ
นั่นเป็นความเข้าใจผิดที่พบบ่อยมากเลยค่ะ การดูแลความต้องการของตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะคะ แต่มันคือการดูแลรักษาพลังงานของเราต่างหาก เพื่อให้เรายังคงมีแรง มีกำลังใจ ที่จะทำสิ่งดีๆ ให้คนอื่น หรือทำหน้าที่ของเราต่อไปได้อย่างยั่งยืนนะคะ ลองคิดดูสิคะ ถ้าเราเอาแต่เทพลังงานให้คนอื่นจนหมดตัว แล้วตัวเราเองหมดแรงไปซะก่อน สุดท้ายเราก็ไม่สามารถช่วยใครหรือทำอะไรได้อยู่ดี จริงไหมคะ การรู้จักดูแลหัวใจตัวเองจึงสำคัญมาก โดยเฉพาะกับคนที่กำลังรู้สึกเหนื่อยๆล้าๆอยู่ตอนนี้นะคะ
เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนเลย เป็นการเติมพลังให้ตัวเอง เพื่อที่เราจะได้มีแรงไปต่อ ทีนี้มาถึงบทเรียนสุดท้าย บทเรียนที่ 5 ซึ่งผมว่าน่าสนใจมาก เพราะมันท้าทายความเข้าใจที่คนส่วนใหญ่มีต่อคำว่า ความปลอดภัยทางใจ หรือ psychological safety ที่เราก็ได้ยินกันบ่อยๆ นะครับ คือหลายคนอาจจะนึกถึงบรรยากาศสบายๆ อุ่นๆ ทุกคนเห็นด้วย เอออหกหมกกัน ไม่มีเรื่องขัดแย้งอะไรเลย ซึ่งจริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ใช่แก่นแท้ของมัน
ถูกต้องเลยค่ะ อันนั้นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปพอสมควรเลย คำจำกัดความที่แท้จริงของความปลอดภัยทางใจ psychological safety ไม่ใช่การสร้างสภาพแวดล้อมที่ปราศจากความขัดแย้ง หรือทุกคนต้องรู้สึกสบายใจตลอดเวลานะคะ แต่มันคือความเชื่อมั่นร่วมกันในทีมหรือในกลุ่มคนว่าที่นี่ปลอดภัยพอที่เราจะกล้าเสี่ยงทำอะไรบางอย่างระหว่างบุคคลได้ หรือภาษาอังกฤษคือ it's safe to take interpersonal risks here.
กล้าเสี่ยงทำอะไรบางอย่าง เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น กล้าที่จะเสนอไอเดียแปลกใหม่ กล้าที่จะยอมรับว่าตัวเองทำพลาดไป กล้าที่จะตั้งคำถามท้าทายสิ่งที่เป็นอยู่เดิมๆ หรือที่สำคัญมากๆเลยคือ กล้าที่จะแสดงความเห็นต่างอย่างตรงไปตรงมา โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกลงโทษทำให้อับอาย เสียหน้า หรือถูกมองในแง่ลบกลับมาค่ะ ดังนั้นจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่า มันไม่ใช่พื้นที่แห่งความสบาย space of comfort แต่มันคือพื้นที่สำหรับความจริง space for truth ค่ะ เป้าหมายสูงสุดไม่ใช่การทำให้ทุกคนรู้สึกดีตลอดเวลา แต่คือการเพิ่มขีดความสามารถให้ทีม หรือกลุ่มคนนั้นๆ สามารถเผชิญหน้ากับความจริงที่อาจจะยากลำบาก หรือความเห็นที่แตกต่างหลากหลายได้ เพื่อนำไปสู่การตัดสินใจหรือทางออกที่ดีที่สุดร่วมกันจริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แปลว่าหน้าที่ของผู้นำหรือคนที่อยากสร้างบรรยากาศแบบนี้ ไม่ใช่การพยายามกำจัดความขัดแย้งให้หมดไป
ตรงกันข้ามเลยค่ะ หน้าที่คือการเชิญชวนให้เกิดการถกเถียงหรือการแสดงความเห็นต่างอย่างสร้างสรรค์ และเคารพซึ่งกันและกัน หรือที่เรียกว่า invite respectful dissent ต่างหาก ให้แน่ใจว่าทุกเสียงถูกรับฟังแม้ว่าจะเป็นเสียงที่ไม่ตรงกับเราก็ตาม เพื่อให้ได้ข้อมูลและความเห็นที่รอบด้านที่สุด ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป ซึ่งนี่คือหัวใจของการเติบโตและการเรียนรู้ร่วมกันอย่างแท้จริงเลยค่ะ
โอ้โห ฟังครบทั้ง 5 บทเรียนแล้ว เหมือนเป็นการปรับจูนมุมมองครั้งใหญ่เลยนะครับ สรุปได้ว่าการจะเป็นผู้นำหรือแม้แต่การใช้ชีวิต ให้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงและยั่งยืน มีพลังใจไปต่อได้เนี่ย มันไม่ได้มาจากการพยายามเป็นคนแสนดีในสายตาคนอื่น หรือการทำให้ทุกคนพอใจตลอดเวลาเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แต่หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ความกล้าหาญที่จะซื่อสัตย์กล้าที่จะเป็นตัวเองหรือ authenticity กล้าที่จะพูดความจริงอย่างเคารพ honesty and respect กล้าที่จะสร้างพื้นที่ที่ให้คุณค่ากับความจริงมากกว่าความสบายใจผิวเผิน truth over comfort แล้วก็ต้องยอมรับให้ได้นะคะว่า ความขัดแย้งหรือความรู้สึกไม่สบายใจต่างๆ นั้น มันเป็นส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของการเติบโต และการไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิม
พอเรากล้าที่จะก้าวออกจากกรงแห่งความ nice นั้น เลือกที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง ถึงแม้อาจจะต้องเผชิญกับความยากลำบากบ้าง แต่มันกลับช่วยให้เรารักษาพลังงานของเราไว้ได้ ไม่หมดไฟไปเสียก่อน แถมยังช่วยสร้างวัฒนธรรม หรือความสัมพันธ์ที่มันแข็งแกร่งและจริงใจมากขึ้น ที่ซึ่งความคิดดีๆ จะได้รับการพิจารณาจริง ๆ และทุกคนก็สามารถเติบโตได้อย่างเต็มศักยภาพ อันนี้น่าจะเป็นแนวทางที่ช่วยให้ใครก็ตามที่กำลังรู้สึกเหนื่อยล้า หรือกำลังเผชิญความท้าทายอยู่ตอนนี้ ได้เห็นแสงสว่าง และก็รู้สึกมีพลังใจมากขึ้นนะครับ
แน่นอนที่สุดค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากการใช้พลังงานไปกับการฝืน มาเป็นการใช้พลังงานกับการเป็นตัวเองอย่างชาญฉลาดและกล้าหาญมากขึ้น และเพื่อเป็นการปิดท้ายนะคะ ดิฉันอยากฝากคำถามชวนคิดที่มาจากบทความนี้โดยตรงเลย ให้คุณผู้ฟังได้ลองกลับไปสำรวจตัวเองดูคำถามมีอยู่ว่า ลองถามตัวเองดูนะคะว่า การสนทนาที่คุณกำลังหลีกเลี่ยงอยู่ตอนนี้ เพียงเพื่อต้องการรักษาบรรยากาศหรือทำให้ทุกคนดูโอเค แท้จริงแล้ว มันกำลังสูบฉีดพลังงานและบั่นทอนความเชื่อมั่นในตัวเองของคุณไปมากแค่ไหน การตอบคำถามนี้กับตัวเองอย่างซื่อสัตย์นะคะ อาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆเลย ในการปลดล็อกตัวเองออกจากความเหนื่อยล้า และค้นพบเส้นทางสู่ความเป็นตัวจริงที่เปี่ยมด้วยพลังและความหมาย ในแบบฉบับของคุณเองค่ะ